ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานชุมนุมของชาว Nordisk นะครับ Nordisk Thailand Fan Page ที่จัดกันปีละครั้ง ครั้งนี้มาจัดกันที่ Sun Moon Campsite ที่เขาใหญ่นะครับ เป็นงานที่ตื่นเต้นอลังการมากครับ มีคนเข้าร่วมงานถึงร้อยกว่าคน เต็นท์หลายสิบหลัง Nordisk ทุกรูปแบบเลย ผมก็เลยตั้งคำถามทีละคนที่มาร่วมงานครับว่า Nordisk มีอะไรที่ทำให้เขาประทับใจถึงขนาดเป็นแฟนคลับกันขนาดนี้มาฟังกันเลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็ภายในก็กว้างใหญ่ แล้วตอนนี้ผมมีลูกแล้ว หลังนี้คือเหมาะ
ชอบครับ ใช้ดีมันประโยชน์มันใช้สอยได้หลากหลายครับ
คือจริงๆเราก็อยากจะใช้ธีมมินิมอลนะคะเราก็อยากให้มันดูแบบ clean clean อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพออยู่จริงมันเริ่มจะเป็นมินิมาตแล้ว
พอมันเปิดโล่งขึ้นมาเราก็มีพื้นที่ในการทำอาหารทำกิจกรรมตรงนี้ได้สบายมากเลย
เทอร์โบไปไหนก็เอา Midgard ยี่สิบ ไป
ใช่ครับ ตัวนี้ใช้ตลอดเลยครับ
กางคนเดียว
กางคนเดียว
เก็บคนเดียว
เก็บคนเดียวครับ
บางยี่ห้อที่เอาไปด้วยกันหักอันนี้รอด
โอ้นี่มากันกี่คนครับคณะนี้
มากันทั้งหมดเอ่อเจ็ดคนครับผม
เจ็ดคนเราเต็นท์มากี่หลังครับ
สามหลังครับผม
ผมเห็นมีแอสการ์ดเจ็ดจุดหนึ่งหลังหนึ่ง
แล้วก็มียูดุน
ยูดุน
แล้วก็สองครับ
อ๋อยูดุนสองหลังเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้ยูดุนนี่น่าใช้มากเลยนะ
เอ่อเป็นเต็นท์ที่ใช้แล้วประทับใจ
เหรอครับ
ประทับใจครับ เพราะว่าเวลาเก็บมันก็เล็กแล้วพื้นที่ข้างในเขาค่อนข้างที่จะแบบไม่เล็กตามเต็นท์
กว้างกว่าที่คนคิดเยอะมาก
กว้างกว่าที่คนคิดเยอะมากเลยครับ แล้วเดินทางจริง ๆ สะดวก ถ้าคนอย่างมีรถเก๋งอย่างเงี้ย ยัดเข้าท้ายรถไม่ใช่ปัญหาเลย
แต่มีทำไมมี เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยชอบเหมือนกันนะครับ
อ่าเจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ชอบเหมือนกันครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นี่เป็นทรงเหมือนกับสมัยก่อนตอนช่วงช่วงแรก ๆ ที่จะชอบแบบเป็น
เป็น
เป็นประมาณเป็นกระโจมประมาณนั้น
ก็ชอบฟังดูเสียงแล้วเหมือนชอบยูดุนมาก
ชอบยูดุนมากกว่า เพราะว่าอ่ามันเก็บแล้วมันเล็กง่าย
ครับ
มัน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 หิ้วง่ายแบบ move ง่ายดี มันไม่ มันไม่ต้องแบบพิธีอะไรเยอะแยะ แล้วเป็นเต็นท์ที่แบบเซตทรงได้ไม่ยาก
อืมเดี๋ยวขออนุญาตให้พาชมยูดุนนิดได้ไหมครับ
อย่างเวลาจัดที่นอนอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งซึ่งดูแล้วมันไม่น่าจะใหญ่อะไรได้ขนาดนี้ข้างในพอเข้าไปเนี่ย มันโปร่ง
อืม
มันไม่ไม่ใช่แบบเตี้ยอย่างที่อย่างอย่างที่เต็นท์ทรงทรงทรงเนี้ยทั่วไปที่ที่เคยเห็นกันครับผม
นี่นอนทางขวางสองคน
ใช่
แล้วก็มีที่วางของ
มีที่วางของมีประมาณ living room แบบ sitting เล็ก
เยี่ยมมากเลยค่ะที่แพ็คเต็นท์แพ็คเล็กนิดเดียวนะครับ
ๆ ใช่ครับ แพ็คนิดเดียว แล้วอากาศบอกว่าถ่ายเทดีมาก
อืม
เวลามีลมคือเอาจริง ๆ อย่างอย่างช่วงแดดร้อนอย่างเงี้ยเต็นท์ Nordisk ที่เลือกใช้เนี่ยคือมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา คืออากาศร้อนเข้าไปข้างในเนี่ย เย็น แต่พอพอพอข้างนอกหนาวเข้าไปข้างในเนี่ยอุ่น
อืมเหมาะกับบ้านเรามากไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ มันเหมาะเหมาะมากอย่างอย่างที่บางคนเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อ เขาก็จะมองว่าร้อนนะ มันเป็นสีขาวนะ มันร้อนนะ แต่จริง ๆ แล้ว มันเข้าไปเวลาแดดจัดๆเนี่ย มันสบายตามาก อย่างอย่างที่บ้านเนี้ยวันนี้มาแค่สามครอบครัวปกติเนี่ยเจ็ดพี่น้องเนี่ยจะมาแบบประมาณแบบเป็นหมู่บ้านนอร์ดิกเลย
เจ็ดพี่น้องเลยครับ
เจ็ดพี่น้องจะเที่ยวเราส่วนใหญ่เราจะเที่ยวนะเขาจะแบบ ขอสถานที่แบบส่วนตัวเป็น private เจ็ดหลังเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราเสียงดังรบกวนคนอื่นไหมแล้วเราก็ไม่อยากรบกวนคนอื่นเขาใน area
โอ้ดีมากเลยอันนี้ครอบครัวจริงๆเลยนะเจ็ดพี่น้อง
ใช่ครับ
โอ้ดีใจครับที่เต็นท์ Nordisk ให้คนได้ไปเที่ยวกันครอบครัวแบบนี้ นี่น่าจะเป็นเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในงาน Nordisk Big Camp ใช่ไหมครับคุณปู
ใหญ่สุดละวันนี้ที่เอามา
วานาแฮมยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับยี่สิบสี่
ทำไมไม่เอาสี่สิบมาเลยครับ
เออคนกลางบอกไม่ไหวใหญ่ไป
<laughs> ยี่สิบสี่นี่ก็ใหญ่มากแล้ว
อันนี้ก็ก็ กลางนานกันอันนี้กลางนานอยู่แต่ว่า
ชอบตรงไหนครับวานาแฮมยี่สิบสี่เนี่ย
มันโปร่ง
มันโปร่งเหรอครับ
มันโปร่งใช่ข้างในมันโปร่งแล้วก็เท่าที่ไปลองกับที่เอ่อลมแรงๆแล้วเนี่ยมันเอาอยู่หมดไม่ว่าจะน้ำจะลมอะไรมัน ชัวร์
ชัวร์เลยใช่ไหม
เชื่อใจได้ว่านอนสบายแน่คืนนี้
อยู่กันกี่คนครับเต็นท์เนี่ย
ประมาณสามถึงสี่กำลังดี
สามถึงสี่คนมีห้อง inner มีห้องแบ่งห้องนอนใช่ไหมครับ
มีใช่ครับเป็น inner แบ่งไว้ห้องนึงแล้วก็เป็นเตียงไว้ตรงกลาง
โอ้โหนี่เป็นผมว่าไม่ใช่เต็นท์นะอันนี้พระราชวัง
<laughs> ครับครับใช่
ใช่ไหมครับสุลต่าน นี่เป็นสุลต่านจากทางไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ <chuckles> อยากเป็นอยู่เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ครับผม
น่าน่าใช้มากวานาไฮมีคนใช้อยู่ไม่เยอะนะครับในเมืองไทยเดี๋ยวขออนุญาตให้พาชมข้างในนิดได้ไหมครับ
ได้เลย ได้ครับได้ครับ
โอ้โหนี่มันพระราชวังนะคุณปู
อาใช่ใช่
โปร่งโล่งจริงๆเพราะเพดานมันสูงมาก
แล้วเอ่อด้วยความที่มันเป็นคานเนี่ยผมตัดสินใจซื้อเพราะคานนะ
แล้วครับ
เพราะว่าถ้าคานแบบเนี้ยมันเวลาไปไหนมันค่อนข้างแข็งแรงแน่นอน
อืมที่
เวลาลมพัดแรงกดมันมามันมันไม่ส่งผลเท่าไร
เราหน้าต่างบานใหญ่อย่างที่บอกว่าโปร่งนะ
ใช่ครับใช่ครับมีสองบาน
โอ้โห นี่ทำให้ผมอยากได้ขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ย
<chuckles> เพราะถ้าเวลามาคนเดียวตรง inner เนี่ยผมจะไม่ได้เอามาด้วยใช่ไหมก็ตรงนั้นจะเป็นโต๊ะทำงาน
โอ้โห
โต๊ะหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแขวนเสื้อผ้า
บ้านเลยอ่ะ
บ้านบ้านใช่
นี่จริงๆเท่าๆกับคอนโดสักหลังหนึ่งนะยี่สิบสี่ตารางเมตร
ยี่สิบสี่ตารางเมตรใช่เป็นคอนโดได้เลย
ใช่ไหมครับคอนโดได้เลยนะ
เป็นคอนโดได้เลยแล้วก็มันมีความเป็นส่วนตัวสูง เวลาผมต่อแอร์เนี่ยปิดหมดเนี่ยสบายนั่งทำงานเย็นๆเนี่ยเริ่มทำงาน เพราะว่า
ผมเริ่มมีความคิดแล้วว่าผมมีที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมไม่ต้องสร้างบ้านนะผมอย่างนี้ดีกว่านะ
<coughs> ใช่ครับใช่ครับ
ใช้มานานกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสองปี
สองปี
สองปี
กลางสักกี่ครั้งแล้วครับ
โอ้เกินยี่สิบ
ฮะ
เกินยี่สิบ
ยี่สิบเลยครับ
ใช้งานจริงใช้งานจริงมัน
ใช่ไหม
ทุกสถานที่ที่ไปมาบางที่ลมแรงพายุเข้าอะไรเงี้ย บางทีเต็นท์หักบางยี่ห้อที่เอาไปด้วยกันหักอันนี้รอด
อันนี้สบายเห็นใหญ่ๆอย่างนี้รับลมสบายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รับลมดีดีมากแล้วก็ เอ่อตอนแรกมีความเป็นกังวลเรื่องผ้าเวลาลมนี่เออไม่มีรอยขาดไม่มีรอยอะไรเลยพื้นอยู่ดี
แล้วก็ยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับส่งซักตลอดรักมาก
โอ้โหรักมาก
รักมากรักมาก
อ้าวไม่ได้เอาเต็นท์มาเที่ยวนี้ไม่ได้เต็นท์เดียวด้วยนะ
ไม่ครับมีมี
มีเต็นท์เล็กๆ
มีมี <chuckles> มี
<laughs> เดี๋ยวดูเต็นท์เล็กๆของคุณปู่
ตัวนี้ที่เคยอยากได้มานาน
อันนี้เต็นท์หลังรองหลังเล็กเหรอ
หลังรองหลังรอง
แต่อยากได้มานานใช่ไหมครับ
ตัวนี้อยากได้มากตอนแรกผมว่ามันเป็นการประกอบที่แบบเฮ้ยถ้าไปคนเดียวเอานี้ไปก็ได้อ่ะพอมีคนเพิ่มเอาต่อเพิ่มได้
อ่า นี่คือมิดการ์ดเก้านะครับเป็นเต็นท์ที่ลงตัวที่สุดหลังหนึ่งนะผมว่า
ใช่
กางง่าย
กางกางง่ายกว่าด้วยแล้วก็
กางง่ายแล้วก็พื้นที่ก็ไม่น้อย
เรื่องฟังก์ชันมันเยอะกว่าถ้าจะไปคนเดียวก็หลังเดียว
ฟังก์ชันเยอะ เป็นไงครับมากี่คนครับเที่ยวนี้
เที่ยวนี้มากันสี่คนครับ
แล้วเอามาเต็นท์หลังเดียวหรือหลายหลังครับ
อันนี้มาสองหลังครับ จะมีไลซ่าหกกับตัวแอสการ์ดครับ
อ๋อแอสกาเจ็ดข้างหลังนะครับ
เจ็ดใช่ครับ
ไลซ่าหกนี่ชอบไหมครับ
ชอบครับ ใช้ดี มันประโยชน์มันใช้สอยได้หลากหลายครับ
ไปหลายฤดูเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ไปหลายฤดูเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนก็จะไปใช้ตัว
เจ็ดจุดหนึ่ง
เอ่อ เจ็ดจุดหนึ่งครับ ตัวแอสการ์ด
ครับตัวนี้มันเหมาะกับหน้าฝนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
หน้าฝนก็จะไว้ใจได้มากๆมีที่นั่งเล่น
ใช่ครับ ก็กันฝนได้ดี แล้วก็ถ้าตกหนักก็ปิดมาแล้วก็นั่งข้างในได้ครับ ใช้สอยข้างในได้
ไม่ต้องกาง tarp เลยนะ
ใช่ครับ สะดวกตรงที่ไม่ต้องการ tarp นี่แหละครับ
อากาศเย็นอย่างนี้ก็สบายเลยยิ่งสบายเหมาะมากนะครับ
สบายเลยครับใช่ ใช่ครับ
กางง่ายปึ๊บ
กางง่ายครับ ใช่ ก็คือตอนแรกคิดว่ามันจะกางยาก แต่ว่าพอมาใช้จริงๆแล้วอะพอปลอกสมอข้างหลังแล้วพอขึ้นเสาเสร็จก็ดึงออกมา ก็คือเสร็จแล้ว
ใช่เพราะพี่ก็ใช้อยู่พี่ก็ใช้อยู่พี่ก็ใช้มีสีนี้ตัวหนึ่งก็ฟรืบเดียวยกใช้ง่ายเลย
ใช่ครับ ใช้ง่ายครับ ใช่ครับ
จัดเต็นท์สวยมากเลยครับผมแอบดูอุดการ์ดหลังนี้ เป็นไงบ้างครับใช้อุดการ์ดชอบไหมครับ
ชอบครับ จริงๆใช้มา ประมาณสี่ปีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกมา
เหรอครับ
เลยก็เลยเน้นว่าเออ Big Camp ปีละครั้ง ก็เลยเน้นเน้นเน้นว่า
มีแคมป์ปีละครั้ง
Big Camp จะมาให้ให้ได้ทุกครั้งครับ
อ๋อ พี่เห็นจัด เต็นท์น่าอยู่มากเหมือนบ้านเลย
อ๋อใช่พยายามแบ่งสองฝั่งอะค่ะเป็นฝั่งที่แบบเออเราทำนู่นทำนี่แล้วก็ฝั่งที่เรานอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนบ้านเลยมีโต๊ะนั่งมีข้างนี้เป็นเตียง
ใช่ ใช่
เตียงสูงเลยอ่ะโอ้โห
ครับ
น่าอยู่มาก
<laughs>
เป็นเตียงไซส์ห้าฟุตเลยครับ
เตียงไซส์ห้าฟุตเลยแล้วมัน
ครับ
ระบายอากาศดีเต็มที่เลยนะครับตัวนี้
หนูนอนตอนบ่ายสองค่ะชอบมากเลยอะคือจริงๆชอบชอบนอร์ดิกมากเพราะว่านอนตอนกลางวันได้สบาย
ดีครับ
อ๋อ
สบายจริงๆ <laughs> ไม่ได้เปิดพัดลมด้วย
แสงก็เข้ามาสวยๆไม่ร้อนมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พี่อันนี้ก็เป็นเต็นท์ในดวงใจพี่เหมือนกันอุดการ์ดพี่ก็ยังใช้อยู่
อืม ค่ะคือจริงๆเราก็อยากจะใช้ธีมมินิมอลนะคะเราก็อยากให้มันดูแบบ clean clean เงี้ยค่ะแต่ว่าพออยู่จริงมันเริ่มจะเป็นมินิมาร์ละ <laughs> เพราะว่า
แต่มันก็เหมือนบ้านใช่ไหมคือจัดของมาได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ ใช่คือเราก็พยายามจะทำให้เหมือนเป็นบ้านตัวอย่าง <laughs> แต่แต่พออยู่จริงก็เริ่มมีของใช่ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนบ้านของจริงบ้านจริง เป็นไงครับมากันกี่คนครับคณะนี้
มากันสี่คนครับแล้วก็เด็กน้อยคนหนึ่งครับ
สี่คน ครับมีกางเต็นท์กันกี่หลังครับตรงนี้
ก็หลังเดียวครับแล้วก็ tarp ด้วยครับ
โอ้
นอนนอนกันข้างในเลยครับ <laughs> ครับผม
ห้าคน มิดการ์ดเก้าโอ้โห มี tarp สบายๆเลยนะครับนั่งทานข้าวกัน
ครับ
ชอบไหมครับมิดการ์ดเก้าใช้แล้วเป็นไง
ชอบชอบมากครับใช้สามปีสี่ปีแล้วครับ
สามสี่ปีแล้วครับ
ครับผม
ไปบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยบ่อยอยู่ครับ
อืมชอบตรงไหนครับมิดการ์ดได้เล่าให้พี่ฟังนิดหนึ่ง
ก็อยู่สบายครับมันไม่ค่อยร้อนมากครับผมอยู่สบายอากาศได้ดี
อ่า
แล้วก็ใต้ tarp ก็นั่ง เย็นดีครับไม่ไม่ร้อนมากครับ
อันนี้ก็มาอีกเต็นท์หนึ่งนะครับนี่เป็น หนึ่งในกลุ่มแอดมินที่จัดงาน Big Camp นี่แหละในกลุ่มหลักเลยนะครับพี่
ครับผม
วันนี้เอาเต็นท์อะไรมาครับ
ก็ วันนี้เอาสะดวกสบายคล่องแคล่วรวดเร็วก็ยาดูน ห้าจุดห้า ซึ่งเป็นเต็นท์ที่ ชอบตัวหนึ่งอยู่ในใจต้องพกติดตัวไปตลอด เวลาเดินทาง
อืมมันสะดวกมันเล็กนะครับ
มันเล็กเบานอนสบายได้สี่คน
เต็นท์แพ็คมันเล็กแต่ข้างในไม่เล็กเลย
ไม่เล็กเลย
อยู่ได้สี่คนโอ้โหพี่จัดสวยงามอยู่สบายเลยเนี่ย
ลมก็โฟดีด้วยหน้าต่างหน้าหลัง บานใหญ่
แต่ว่าได้ข่าวว่ามี Nordisk หลายหลังใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับพี่
ๆใช่ครับ ก็มี Midgard เก้าจุดสอง
อืม
แล้วก็ Utgard สิบสามจุดสอง
แต่เมื่อกี้หลุดบอกว่า สิบสามจุดสองนี่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ที่สุดแล้ว สะดวกสบายใหญ่โตกว้างขวาง
อ่าเหมือนกันครับผมก็
กางง่าย
ผมก็รัก สิบสามจุดสอง เหมือนกัน อ่าอุดกาด สิบสามจุดสอง นะน่าจะเป็นเต็นท์ที่ดีที่สุดหลังหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นไงครับเมื่อคืนสนุกสนานไหมครับ
สนุกสนานมากครับพี่ ก็ยังอบอุ่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมาตลอด เจ็ด ปี
พี่เห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหชื่นชมเลย
<chuckles> ครับ
อบอุ่นมากมิตรสหายทั้งนั้น
ครับ
นี่ Utgard Sky เป็นคนที่รอ Utgard Sky อยู่ตั้งแต่เพิ่งออก
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับเห็นตั้งแต่ที่กุมภาแล้วก็อยากได้รอมาตลอด
ใช่ครับ ๆ
ใช้เป็นไงบ้างครับ Utgard Sky
โอ้ พอดีว่าโดยตัวปกติอะ เมื่อก่อนผมก็ใช้ สิบสามจุดสอง อยู่เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ไปเที่ยวกับลูกบ่อย สอง คน ก็ต้องกาง inner เปลือยพื้น แต่พอเจอ Utgard Sky ตอบโจทย์ทุก อย่าง ก็คือไม่ต้องกาง tarp แล้ว แล้วก็คล่อง คล่องตัวถ้าไปกับลูก สอง คน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือพอมันเปิดโล่งขึ้นมา เราก็มีพื้นที่ในการทำอาหาร ทำกิจกรรมตรงนี้ได้สบายมากเลย
พี่ ยังไม่ได้ซื้อตามนะแต่น่าจะกลับไปนี่ต้องเอาแล้วดูเห็นเห็นบรรยากาศแล้วสุดยอดเลย
<chuckles> ครับ
เมื่อคืนก็กาง inner นอนข้างในนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ลมก็ทั้งคืน ก็ ก็เอาอยู่นะครับก็
เปิดสกายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่ได้หุบ ไม่ได้ลงเลย
โอ้โห สุดยอดมากเช้าก็นั่งทำอาหารกันตรงนี้
<chuckles> ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศดีเยี่ยมเลยแปลว่าชอบมากใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ ชอบมากครับ ตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์มาก ตั้งแต่ คือผม ตัวผมเองวนไปวนมาอยู่หลายรอบกับ Utgard ตัวเวอร์ชัน หนึ่ง พอมาเจอเวอร์ชัน สอง เออ ก็ถูกใจ แต่พอพี่ พอพี่งบเอาตัว Utgard Sky มา ยิ่ง ยิ่งไปกันใหญ่เลย <chuckles> เลยต้องจองก่อนเลย ให้เขาเข้ามาให้มาก่อน
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยรีบคว้าก่อน
นี่คนแรกเลยที่ใช้ Utgard Sky
ครับ
แล้วก็ใช้ได้คุ้มมากเลยดูแล้วโอ้โห
ใช่ครับ
เป็นไงนี่เป้ครับ
สวัสดีครับ
คนหลักในการจัดงาน Nordisk Big Camp คนหนึ่งเลย
ครับผม
นะครับโอ้โหน่ารักมากวิ่งจัดงานจนหมดแรงใช่ไหมเมื่อคืน
ใช่ครับหนีมานอนก่อนเลยครับ
<laughs> เป็นไงบ้างจัดงานมาหลายปีนะครับ
ก็ เป็นไงบ้างอะไรเหนื่อยทุกปีครับแต่ก็สนุกมีความสุขดี
พี่เห็นบรรยากาศแล้วพี่ชื่นใจแทนนะคือแบบอบอุ่นมากอะ
อ๋อครับ
สมาชิกที่มาแบบรู้จักกันหรือว่าบางคนมาใหม่ก็มารู้จักกันที่นี่ก็
ใช่ครับพี่
สนุกสนานกันมากแบ่งปันอาหารคุยกัน
ครับ
รื่นเริงมากเมื่อคืน
ครับผม
ใช้ Nordisk มากี่ปีแล้วครับ
กี่ปีเหรอครับเอ่อ ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อน Big Camp ครั้งที่ครั้งที่สอง
ก็คือเจ็ดปีแหละ
จริงๆครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งก็มาร่วมนะครับแต่ว่าตอนนั้นเป็น co-man อยู่
โอ้โหก็เกือบสิบปีนะ
ใช่ครับ
แปดปีตั้งแต่เริ่มตอนต้นใหม่ๆเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับช่วงช่วงปลายปลาย
โอ้โห
ซี ซี เอ็ม ที
อ่าก็
ครับผม
แล้วใช้เต็นท์ตัวไหนเป็นหลักอยู่ครับ
สิบสามจุดสอง Utgard ครับพี่ใช่ครับสิบสามจุดสองครับ
Utgard สิบสามจุดสอง เป้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ นักประดิษฐ์ด้วย ผมคิดว่า Nordisk เนี่ยได้ไอเดีย Utgard Sky มาจากเป้ นะครับเมื่อกี้ที่เราเห็น
ครับ
Utgard Sky เนี่ยเป้ทำมาก่อนตัด Utgard ตัวเองแล้วก็เปิดครึ่งนะครับสุดยอดมาก
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้กำลังประดิษฐ์อะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็รอเฝ้าดูอยู่ว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะ
อ่าครับผมอ่าเล็กๆเล็กๆครับไม่ไม่อันนี้รอบนี้เล็กครับไม่ใหญ่มาก
เป็น เป็น เป็นเป็นนักประดิษฐ์ของ Nordisk แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Nordisk จริงๆตัวคนหนึ่งเลยนะครับแล้วชอบชอบตรงไหนครับ
ครับ ใช่ครับครับ
Nordisk เนี่ย
ผมชอบตรงวัสดุมันครับเนื้อผ้าแล้วก็ที่มันไม่มีซีลอะไรพวกนี้มันดูแลรักษาง่ายครับผม
อยู่นานนะทนนาน
นานครับนานครับจะเรียกว่าถึงมีรูก็ไม่รั่ว
ซ่อมได้ด้วย
ใช่ใช่ครับถึงอย่างเงี้ยครับมันก็ตามอายุการใช้งานใช้มานานก็ยังทนอยู่ครับใช้ได้
นี่ใช้มาสักกี่ปีครับของชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย
ต้นๆเลยครับ
เจ็ดแปดปี
ใช่ครับ ใช่ครับต้นๆเลยครับ
โห แล้วเป้นี่ใช้คุ้มนะ พอแบบโอกาสแคมป์ได้นี่ไปทันที
ใช่ครับออกตลอดครับ
ออกตลอดทุกฤดู
ครับออกตลอดครับ
นะครับ ถ้าใครคิดว่า Midgard ยี่สิบ ใหญ่กางยากต้องถามคนนี้
ครับ
<laughs> เทอร์โบนะครับ เทอร์โบเป็นหนึ่งในกลุ่มแอดมินของ Nordisk Fan Page นะครับ เอ่อ เทอร์โบไปไหนก็เอา Midgard ยี่สิบ ไป
ใช่ครับ ตัวนี้ใช้ตลอดเลยครับ
กางคนเดียวเก็บคนเดียว
กางคนเดียวเก็บคนเดียวครับ
สุดยอดมาก ผมไปเห็นมาหลายครั้งแล้ว อยู่สบายขนาดนี้เลยครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบ Midgard ยี่สิบ ไม่ใช้ตัวอื่น
คือเป็นเต็นท์ที่ขนาดใหญ่ แล้วก็กางง่ายครับ แล้วก็อากาศ โฟลว์ ได้ดีมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีสมาชิกเพิ่มก็สามารถต่อ option เป็น Vimo ห้าจุดหก สี่จุดแปด ได้ครับ
ต่อข้างๆได้ใช่ไหม
ได้ครับ
สุดยอดมาก ใช้มากี่ปีแล้วครับ Midgard ยี่สิบ ตั้งแต่ออกใหม่ๆเลยป่ะ
ตั้งแต่ออกใหม่ ๆ เลยครับ
ก็ สามสี่ ปีนะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นใช้ตัวไหนมาครับ
ตอนแรก ๆ เจ็ดแปด ปีก่อนใช้ Asgard เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ
ครับ ตัวเล็ก
แล้วก็มาเป็น สิบสอง High Wall แล้วก็มาเป็นตัวนี้
อ่า
คือผมชอบเต็นท์ใหญ่ครับ
โห สุดยอดมาก แล้ว ในใช้แต่ Nordisk มาตลอดนี่ชอบตรงไหนครับ Nordisk เนี่ย
ชอบผ้าครับ คืออากาศมัน โฟลว์ ดีมากครับ เวลาคนเห็นนึกว่าเต็นท์มันจะร้อน แต่พอมาสัมผัสจริงทุกคนบอก โอ้โฮ อากาศ โฟลว์ ดีมากครับ
นี่แฟนคลับตัวจริงเลย แล้วก็ใช้คุ้มมาก ออกทุกฤดูเลยใช่ไหม
ตลอดเลยครับ ทุกฤดูครับร้อนฝน
ทุกฤดู
หนาวไปตลอดครับ
ร้อนฝนหนาวร้อนก็มีแอร์ติดไป
ใช่ครับ
ที่เจอเทอร์โบไปกางเต็นท์หลายรอบ แล้วประทับใจมากที่เขากาง Midgard ยี่สิบ ด้วยเวลาแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ กางง่ายมากครับ
อ้าว นี่จอยนะครับ ผู้โชคดีในงาน Nordisk เมื่อ ต้นปี
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้นปีนี้นะครับ จับฉลากได้ยูดุนสกายตัวแรกของประเทศไทยมาใช้ <laughs> จอยใช้
ค่ะ
Nordisk มานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ ห้า ปีค่ะ
ห้าปีใช้รุ่นไหนอยู่ครับก่อนหน้านี้
ครั้งแรกที่ซื้อใช้ ห้าจุด เออ สิบสามจุดสอง ค่ะ
Utgard สิบสามจุดสอง
ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็มาซื้อ ห้าจุดห้า เพิ่ม
ครับ
ก็ แล้วมันมีเมื่อสักปีที่แล้ว หนูก็ซื้อ ห้าจุดหก เมื่อปีหรือ สอง ปีที่แล้ว ซื้อ ห้าจุดหกเพิ่ม
ห้าจุดหก ด้วย คือเป็นแฟน Nordisk หลายรุ่นมาก
ใช่ แล้วก็มาซื้อเป็น Midgard เก้าจุดสอง
Midgard เก้าจุดสอง ด้วย โอ้โห
ใช่ แล้วก็โชคดีมาได้น้องคนเล็ก ตัวหนึ่ง
ไปเที่ยว เอาพาไปเที่ยวหลายทียังครับ ตัวเล็กเนี่ย
อา สาม ครั้งแล้วค่ะสาม
สามครั้งแล้ว เพราะเพิ่งได้เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ
สามครั้งอะ ใช่ค่ะ
แล้ว Nordisk เนี่ยที่ใช้มาหลายรุ่นเนี่ย ชอบมันตรงไหนครับ Nordisk เนี่ย
หนูว่ามัน มันสวย แล้วก็ทนทาน ก็อากาศ อากาศดี แล้วก็ที่บ้านชอบ
ที่บ้านชอบ
คนที่บ้านใช้ด้วย แล้วก็ชอบนอนสบาย ก็เลย approve ให้ซื้อหลาย ๆ ตัว
อ๋อ ใช้ด้วยกันทั้งครอบครัวอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
ยอดมาก
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อ๋อ นี่พูดไปพูดมาเนี่ย จอยเขามีลานกางเต็นท์ของเขาเองนะครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
<chuckles> อ่า ทำกับที่บ้านค่ะ
สวนยายเผานะครับ ถ้าใครรู้จักที่นครนายกของของจอยนี่เอง แล้วก็เจ้าของลานแคมป์ก็เป็นแฟน Nordisk แท้ๆเลย ชอบใช้ Nordisk
ค่ะ
ใช้มาวันนั้นเคยพูดกับพี่บอกว่า tarp ใช่ไหมที่ใช้ทนมากหลายปี
ใช่ ใช่ ส เต็นท์เปลี่ยน tarp ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ใช้
ใช้มาห้าหกปี
ใช่ค่ะ
tarp Carry ยี่สิบป่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบมากเพราะมันสบายใช่ไหม
ชอบ ใช่ ไม่ ถึง ถึงไม่ได้ไปกางเต็นท์ ไปทำกิจกรรมกลางแต้ง กลางแจ้ง หนูก็พก Carry ยี่สิบ ไปด้วย
ปอครับเป็นไงใช้ Nordisk มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ใช้มาตั้งแต่มีเข้ามาขายในไทยเลยครับ
ประมาณแปดปี
แปดปีครับ หลังแรกเป็น สิบสองจุดหก ครับผม
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ดี
สภาพดีใช้ได้
ยังใช้อยู่ครับ
ของปอนี่มีตัวต่อเป็น high wall สูง
เป็น high wall สูงขึ้นมา
พี่จำได้พี่เคยเห็นเราไปแคมป์ด้วยกันอย่างนั้นสวยมาก
ใช่ครับแล้วก็พอต่อเป็น high wall มันจะใช้งานได้หลากหลาย
อืม
จะเปิดข้างหน้าจะดึงชายขึ้นมาเป็น tarp ก็ทำได้ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาใช้ตัวไหนครับ
<coughs> หลังจากนั้นมาก็ซื้อมามี ห้าจุดห้า ไลซ่า แล้วก็มีนี่ครับ
ห้าจุดห้า นี่รู้สึกจะมีกันทุกคนนะ
ห้าจุดห้า เป็นของที่ที่ที่คนที่ใช้ Nordisk
ต้องมีทุกคนมันเป็นถ้าเกิดจะไปทริปแบบเบาๆเล็ก
ต้องมี เบาๆ คนเดียวไปเช้าไปเย็นกลับเช้าอีกวันหนึ่ง ห้าจุดห้าไวมาก
ๆมันกางง่ายอยู่สองคนสามคนสบายๆนะ
อยู่ได้ถึงโหมันใหญ่กว่าที่คิดครับห้าคน
ไลซ่านี่ตอนนั้นซื้อเป็นแก๊งเลยพี่จำได้
ไลซ่าตอนนั้นซื้อพร้อมกันสามหลังครับ
ไปแล้วก็เห็นไปด้วยกันบอกโหสวยเลย
แล้วก็ต่อใช้งานดีครับ แม้กระทั่งไปคนเดียวผมก็เอาไลซ่าไปบางครั้ง
แล้วก็มานี่
มานี่ครับ
Midgard ยี่สิบ
Midgard ยี่สิบ
หลังแรกของประเทศไทย
หลังแรกประเทศไทยครับ
คือตอนที่เราจัดงานเปิดตัว Midgard น่าจะสามสี่ปีที่แล้วใช่ไหมสามปี
สามปีครับ
สามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เอาเต็นท์มาโชว์ปอบอกพี่ครับผมเอาหลังเนี่ยที่กางไว้เนี่ย <laughs> ผมขอเลย เป็นคนแรกที่ได้ใช้ Midgard ชอบไหมชอบยังไงเพิ่ง
ต้องต้องบอกว่า Nordisk ในซีรีส์ใหม่ครับ จะกางง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืม ครับ
อย่าง Midgard ยี่สิบ นะครับ <coughs> กางคนเดียวสบายสบายเรียกว่าเหงื่อไม่ต้องตกอะครับแป๊บเดียวก็ได้ก็ได้นอนแล้วครับ
อืม เต็นท์ยี่สิบตารางเมตรนะแต่กางคนเดียวได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ภายในก็กว้างใหญ่ แล้วตอนนี้ผมมีลูกแล้ว หลังนี้คือเหมาะ
เหมาะเลยใช่ไหมควางของลูกเต็มที่เลย
เหมาะเลยครับ ลูกวิ่งเล่นสนุกมากครับ
<laughs>
ลูกชอบมากครับ
แล้วการถ่ายเทอากาศอะไรมันเป็นยังไงมั่ง
อ๋อถ้า Nordisk นี่คือถ่ายเทอากาศดีอยู่แล้ว เพราะด้วยความที่เป็นเต็นท์ผ้า
ครับ
นอนร้อนก็คือถ้านอนร้อนก็จะสบายกว่าเต็นท์ทั่วไปแน่นอน
อืม
อากาศฝนตกนี่ฝนนี่คือชอบมาก ผมชอบนอน ผมเป็นคนชอบกางเต็นท์หน้าฝน
อ่า
Nordisk นี่คือถ้าฝนนี่คือผมเอาไปตลอด
สบายเลยใช่ไหม
สบายถ่ายเทอากาศดีครับผม
อ่า
ก็เป็นเต็นท์ที่ผมใช้ก็แปดปีครับ
ปอเนี่ยชอบ Nordisk มากจนกระทั่งเป็นหนึ่งในแกนของ Nordisk Thailand Fan Page ที่ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเลยใช่ไหมตั้งแต่แรกเป็นแรงสำคัญอีกคนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆได้รู้จักได้สัมผัส
ใช่ครับ
Nordisk กันอ้าวคณะนี้คณะคุณแมนมากี่ครอบครัวครับเนี่ย
ครับ มาวันนี้นั่งกันอยู่สามครอบครัวเลยครับ
โอ้โหสนุกสนานไหมครับงานนี้
ฮะ สสนุกอากาศดีพี่อากาศดี
อ่าอากาศดีจังหวะดีเพื่อนๆคึกครื้นมากนะครับ
อ๋อใช่เมื่อคืนก็สนุกมากเลยฮะ
สนุกนะครับแล้วใช้เต็นท์อะไรกันบ้างครับที่นี่
ก็มี Nordisk ครับ
ตัวนี้เป็น Midgard เก้า
มิ Midgard เก้าครับแล้วก็มีตัวต่อให้
แล้วก็ต่อ วีมัว สี่จุดแปด
ฮะให้เด็กๆได้เล่นเออเล่นกันสนุกทั้งคืนเลยไม่ไม่ไม่ยอมนอนกันเลย
ให้เด็กๆนอน แล้วอีกบ้านหนึ่งเป็นยูดุน ห้าจุดห้า แล้วครับตัวนี้
ครับใช่ใช่ครับ
ของใครครับยูดุน
เนี่ยฮะ <laughs> โมของโมเออ
อาโมมาคุยด้วยกันนะครับ
เออโมมาโมขึ้นมา
อ๋อสวัสดีครับ
ไมโครโฟนพี่นี่ก็ได้
อ่า
ใช้แต่ละคนใช้ Nordisk กันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ของผมน่าจะเกือบสิบแล้ว
ก็ตั้งแต่แรกๆเลยสิ
ใช่ตั้งแต่กระโจมตั้งแต่กระโจมเล็กกระโจมใหญ่
แอสการ์ดใช่ไหม
แอดการ์ดเล็กแอดการ์ดใหญ่ฮะแล้วก็ก็เปลี่ยนขยับขึ้นมา
ฮะ มาเป็นมาเป็น Midgard นี่
มิดการ์ดครับ
Midgard นี่ชอบเลยไหม
ชอบครับชอบครับเด็กๆสนุกตอนกลางคืนไม่นอนกันเลยเล่นสนุกฮะ
แล้วของโมนี่เป็นยูดุน
อ๋อห้าจุดห้าครับก็ที่บ้านก็มีอัพแฮมด้วยครับ
ห้าจุดห้า มีแอปแฮมด้วยครับโอ้โห
ใช่ก็ใช้มานานจริงๆของผมมาใช้มาตั้งแต่ตอนเคยอยู่ต่างประเทศแล้ว
เหรอครับ
แล้วก็พอพอกลับไทยมาใช่ไหมแล้วก็แบบเพิ่งเห็นว่าแบบเฮ้ยมีคนเอาเข้ามาด้วยว่ะก็เลยแบบโหยโคตรดีใจเลยครับ
<laughs> ยูดุน ห้าจุดห้า เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นเต็นท์ที่คนที่ใช้ Nordisk ทุกคนต้องมีอ่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับครับ
เพราะมัน
ใช่ผมก็มีตัวหนึ่งมันต้องมีมันมันเป็นเหมือนเป็นลูกเสือแบบ
มีเหมือนกัน
อ่า
ตอนเราเด็กๆอืม
เหมือนแบบเป็น standard ว่าแบบแบบง่ายๆเวลามากันสองคน
เวลาถ้าไปแบบเบาๆต้องมี ห้าจุดห้า สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
ฮะ
ชอบตรงไหนครับ Nordisk ที่ใช้มันใช้กันมาเนี่ยที่ใช้ต่างประเทศด้วยแล้วกลับมาใช้แล้วก็
โอ้ผมผมถ้าถ้าถ้าผมชอบเนี่ยเวลาอากาศหนาวข้างในมันก็จะอุ่นๆ
แมนเนี่ย
soft ๆพอร้อนข้างในไม่ร้อนอากาศร้อนด้านในไม่ร้อน
อันนี้มันเป็น character พิเศษของเขาเลยนะ
ใช่ใช่นะฮะแล้วก็นอนแล้วมันรู้สึกสบายครับ เยี่ยมเลย
ครับก็แบบนี้แหละครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันสวยครับคือเห็นแล้วแบบมันสไตล์มันใช่สำหรับพวก
อืม
สบายตานะสวย
เราอะครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ทนใช้กันมาตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงตอนนี้มันก็ยังใช้ได้
ครับ ใช่ก็ยังใช้ได้
ใช่ใช่
อยู่ทุกหลัง
อยู่ตลอด
แปดปีเจ็ดปีก็ยังใช้ได้ดีอยู่
ครับผม
ครับ
นี่สมาชิกอีกท่านหนึ่งนี่ใช้วีมู ห้าจุดหก สบายไหมครับเมื่อคืนนี้
สบายมากครับ อากาศเย็นก็เอาอยู่ครับ ไม่ไม่ไม่ร้อนด้วย
เจอฝนอะไรมาแล้วก็สบาย
สบายครับ <chuckles> แห้งไว
ชอบวี ชอบวีมู ห้าจุดหก ตรงไหนไหนเล่าให้พี่ฟังนิดหนึ่ง
มันทรงมันคลาสสิกครับ แล้วก็ มันมันมันนึกถึงตอนสมัยเด็กๆอะครับ ที่เป็นค่ายลูกเสือ
อ่าแต่นี่มันสูงใช่ไหม
<chuckles> ใช่แต่นี่มันสูงกว่าใช่เย็นสบายกว่าใช่
ยืนสบาย ยืนสบายกว่า ถ่ายเทอากาศดีไหม
ดีครับ ไม่มี condense เลยใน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 เต็นท์
กลาง ยากง่ายยังไง
กางง่ายครับ ปักศอกสมอสี่จุด มุมแล้วก็ดึงเสาขึ้นเลยจบเลยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวทำคนเดียวได้สบายมากอยู่สบายเลยนะ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
พี่เห็นแอบเห็นว่ามีฮีตเตอร์มาด้วยได้ใช้ไหมเมื่อคืน
ใช้พี่เอาไปนั่งดูดนตรีอยู่ข้างนอก <chuckles> ใช่ครับ <chuckles>
อ๋อเมื่อคืนนี้หนาวใช้ได้นะฮีตเตอร์ มางานหลายครั้งแล้วยังครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกชอบงานนี้ยังไงบ้าง
ครั้งแรก ก็ สนุกดีครับ ไม่เคยมาแบบนี้ก็มีอะไรให้ทำมีอะไรให้เล่นสนุกดีเหมือนกัน
แล้วก็เพื่อนๆก็เป็นมิตรกันมากเลยนะอบอุ่นมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ คราวหน้าเขาจัดมาอีกไหมครับบิ๊กแคมป์มานะ
มาครับ มาครับ <chuckles>
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ